สวัสดีค่ะ อ้อมวัชราพรดอนแสงนะคะ Founder and ซี อี โอ บริษัท CodeKids จำกัดค่ะ ใน สอง วันนี้นะคะ จะชื่อว่าแคมป์ TechZania ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จัดเป็นรุ่นที่ สาม แล้วนะคะ TechZania เป็นการจำลองอาชีพในอนาคตนะคะสำหรับน้องๆที่อยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นสายไหนยังไงเหมาะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจะมีในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของ Data เรื่องของ ไอ โอ ที เรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design เรื่องของ Roblox Studio Game Dev หรือแม้แต่เรื่องของ Marketing Technology ค่ะ แต่หลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยลูกแค่อายุประมาณ สิบ ปีเองอะเรียนตอนนี้แล้วมันจะเอาหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยใน หก สายงานนี้นะคะ ไม่ว่าจะกี่ปีเนี่ยก็ยังก็ต้องเรียนอยู่ดีค่ะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากแคมป์นี้คืออะไร
อ่าได้เรียนรู้ประสบการณ์ครับการทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับในอนาคตนะครับว่ามันจะต้องมีหลายอาชีพหลายอย่าง
อืม อืม
ไม่ใช่แค่หมอแค่แพทย์
อืม
อย่างเดียวที่ว่าอ่าจะมีเงินเดือนเยอะเงินเดือนสูงครับพี่ๆ friendly ดีมากครับแล้วก็สอนดีมากครับอ่าเราไม่เข้าใจอะไรพี่ๆก็พยายามทำให้เราเข้าใจเราขาดเหลืออะไรพี่ๆก็อ่าคอยสนับสนุนอยู่ครับ
อืม อืม
ก็ได้เรียนรู้ที่พี่ๆสอนมาก็อะไรที่ไม่เคยทำอย่างเงี้ยครับก็ได้ลองดู
อืม อืม
ได้รู้อะไรมากขึ้นครับก็ไม่ได้ยากเกินไปครับ
อืมอืม
ผมประทับใจในการสนุกแล้วก็ได้มาเขียนโค้ดแล้วได้ความรู้ใหม่ๆด้วยครับ
อันนี้ที่นี่จะได้ทำงานเป็นทีมมากกว่าที่อื่นหน่อยครับ เพราะว่าที่อื่นจะเรียนเป็นส่วนตัว
อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านที่เขาเนี่ยอายุเท่าเรา และเขาไม่เคยเรียนเขียนโปรแกรมมาก่อนเลยเลยไม่รู้จักว่า coding คืออะไรด้วยอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ
อ่าไม่รู้ก็ต้องลองครับ
อืม
จะได้ประสบการณ์และสิ่งใหม่ๆครับจะได้มีแนวทางในการคิดมากขึ้นครับ
ก็อยากให้มาเหมือนเป็นประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างงี้ครับมาเรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยทำจะจะได้มีอะไรไว้ตัดสินใจว่าเราอยากทำงานอะไรในอนาคตเราอยากเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่าที่นี่เป็นสถานที่ในการสอนโค้ดได้หลายภาษาเลยนะคะ มีแบบสอนเรื่อง Scratch มีสอนเรื่อง Python มีสอนเรื่อง Lua แล้วก็มีสอน Roblox Studio ด้วยครับ
สำหรับ TechZania เนี่ยรุ่นหน้าเนี่ยคือวันที่ เจ็ด ที่ แปด ตุลาคมนั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจแคมป์สตาร์ทอัพอยากจะให้ลูกของเราเนี่ยเรียนรู้การทำธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะ สามารถมาเรียนได้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนั่นเองค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ